อัปเดตข่าวสาร จาก Xiaomi สิบเจ็ด Ultra นะครับ ที่จะมาเปิดตัวภายในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ จากแบรนด์ Xiaomi เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาในส่วนของตัวกับเลนส์กล้อง telephoto Leica เอ พี โอ ครั้งแรกของสมาร์ทโฟน จากการร่วมมือในครั้งนี้กับ Leica เลยได้เปิดตัวระบบกล้องถ่ายภาพ optical ตัวใหม่ สำหรับสมาร์ทโฟนเลนส์ telephoto มาตรฐาน Leica เอ พี โอ นะครับผม เป็นครั้งแรกของวงการสมาร์ทโฟน จุดเด่นของเลนส์ telephoto Leica เอ พี โอ นะครับ ของ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra ก็คือการให้สีสันที่แม่นยำและดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับสิ่งที่ตา เห็นพร้อมกับความสามารถในการลดความ คลาดเคลื่อนของสีนะครับ ควบคุมความคมชัดของภาพ สามารถซูมระยะไกล มากได้โดยที่ไม่เสียคุณภาพนะครับ หรือไม่เสียรายละเอียดนะครับ Xiaomi เคลมว่าระบบกล้อง Leica ถ่ายภาพของเลนส์ telephoto มาตรฐาน Leica นะครับ จะช่วยยกระดับให้ ความสามารถถ่ายรูปภาพซูมในที่แสงน้อย หรือตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น ไปจนถึงสภาวะ แสงที่มีความแตกต่างกันมากๆนะครับ เช่นการถ่ายภาพซูมแบบย้อนแสงนะครับผม อ่า เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra แบตอึดกว่าเดิม กล้องซูม สองร้อย ล้านนะครับ พิกเซล ในแง่ของสเปคของ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra ที่หลุดออกมา ได้แก่ดีไซน์จอแบนนะครับผม Display นะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีจอที่ให้ความคมชัดสูงกว่า สอง เค แต่พลังงานกินน้อยกว่าเดิมนะครับ หน้าจอสาม อ่า หน้าจอเนี่ยก็คือกินพลังงานน้อยกว่าจอปกตินะครับผม ในท้องตลาดตอนนี้ และใช้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกนะครับ ขุมพลังประมวลผลคาดว่าจะใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เหมือนกับ Xiaomi สิบเจ็ด รุ่นอื่นๆ จับคู่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่อาจมีความจุเกือบ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆ และรองรับการชาร์จไวผ่านสายนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ ของ Hyper Charge และการชาร์จแบบไร้สาย แปดสิบ วัตต์ มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกแปด รายละเอียดสเปคกล้อง สิบเจ็ด Ultra ไม่เป็นทางการนะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้าน เซ็นเซอร์นะครับ เป็น โอ วี ห้าสิบ เอ็กซ์ ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว กล้อง ultra wide ห้าสิบ ล้าน รองรับการถ่าย macro telephoto นะครับ ปริทัศน์ สองร้อย ล้าน อาจ รองรับระยะ optical zoom ที่ ห้า เท่า นอกจากนั้น คาดว่า Xiaomi จะเปิดตัว Redmi Turbo ห้า และ Redmi Turbo ห้า Pro พร้อมกับ สิบเจ็ด Xiaomi สิบเจ็ด Ultra นั่นเองนะครับผม อย่างไรก็รอติดตามข่าวต่อไปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งที่มาจากข่าว จี เอส เอ็ม Arena ขอบคุณครับ